นิทานเรื่องลูกใครหว่า มีชายคนหนึ่งชื่อบอย บอยไม่ใช่คนดีอะไรหรอก เคยเป็นนักเลงมาเกือบทั้งชีวิต ลองผิดลองถูก จนคิดได้ว่าการทำตัวเป็นพี่ใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องดี เพราะสุดท้ายก็โดนหักหลังเอง เลยตัดสินใจเลิกวงการนี้ แล้วหันหลังให้กับพวกพี่ๆที่มักจะคอยยั่วให้ทำเรื่องชั่วๆด้วยกัน แต่ถึงจะเลิกเป็นนักเลง บอยก็ยังไม่พ้นเรื่องเหล้า เหล้าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และไม่เคยทิ้งเขาไปไหน สถานที่ที่บอยชอบที่สุดคือ ตรงข้างถนนตรงนี้แหละ มีวงเหล้ากับเพื่อนเก่าๆ นั่งเฮฮาอยู่ทุกวัน ไม่มีอะไรต้องกังวล นอกจากเสียงหัวเราะจากเพื่อนๆที่บอยชวนมานั่งด้วยกัน คืนนั้นฝนเริ่มตกปรอยๆ เสียงลมพัดแรง จนทำให้บอยต้องยกขวดเหล้าขึ้นดื่มอีกจุกใหญ่ ก่อนจะเหลือบมองไปที่ถนนข้างๆ ที่มีเด็กชายคนหนึ่งเดินผ่าน เสื้อผ้าขาดๆ เหมือนเดินหลงทางมา และสีหน้าก็ดูหิวโหยอย่างเห็นได้ชัด เด็กคนนั้นเดินตรงเข้ามาหาบอย ทั้งๆที่ฝนกำลังจะตกหนักขึ้น พ่อ หนูหิว เสียงแหบแห้งและสั่นของเด็กชาย ทำให้บอยรู้สึกแปลกใจ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเด็กคนนี้จะกล้ามาหาเขา บอยมองลงไปที่เด็กชายตัวผอมๆ หน้าดำๆ ก็รู้สึกว่าในชีวิตนี้เขาคงไม่เคยเห็นเด็กที่ดูสิ้นหวังขนาดนี้มาก่อนเลย ไอเด็กนี่ใครวะ เป็นลูกกูตอนไหนเนี่ย เพื่อนๆที่นั่งอยู่รอบวงเหล้า เห็นเด็กชายมา ก็หันมามองแล้วระเบิดเสียงหัวเราะกันดังลั่น เฮ้ย ลูกมึงเหรอวะ เพื่อนคนหนึ่งถาม บอยกระพริบตาปิบๆ มองหน้าเพื่อนแล้วหัวเราะตาม ไอ้บ้า กูหน้าเหมือนโจรขนาดนี้จะมีลูกได้ไงวะ แต่ถึงจะพูดเล่นไปอย่างนั้น บอยก็ไม่อยากเห็นเด็กหิวข้าว เขาลุกขึ้นจากที่นั่ง พุ่งไปที่ร้านข้างถนน ซื้อข้าวไข่เจียวมาจานหนึ่งกลับมาให้เด็กชาย เอาไปกิน หนูหิวใช่ไหม เด็กชายไม่ตอบ แค่หยิบข้าวไปกินจนน้ำตาไหล ความหิวที่ได้จากอาหารร้อนๆ ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นแค่ข้าวไข่เจียวธรรมดาก็ตาม ชื่ออะไร บอยถาม ไม่มี เด็กชายตอบด้วยเสียงเบาๆ ไม่มีชื่อเหรอ บอยถามต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เขาเรียกเอ็งว่าอะไรล่ะ เขาเรียกผมว่าไอ้เด็กข้างถัง เด็กชายพูดพร้อมกับยิ้มขื่นๆ บอยถอนหายใจอย่างหนักใจ ในขณะที่เด็กชายเริ่มกินข้าวไข่เจียวจนหมด จึงหยิบขวดน้ำมาดื่มบ้าง แต่ในใจลึกๆก็พยายามคิดหาวิธีช่วยเด็กคนนี้อยู่ คืนนั้นฝนเริ่มตกหนักขึ้น เสียงฝนกระทบหลังคา ทำให้บอยรู้สึกว่าไม่ควรปล่อยให้เด็กคนนี้ไปไหน บอยจึงตัดสินใจชวนเด็กกลับบ้าน ไม่อยากให้เด็กน้อยต้องนอนกลางฝน มานี่ เดี๋ยวพาไปที่บ้าน เด็กชายไม่พูดอะไร แค่เดินตามไปเงียบๆ บอยกระพริบตาปิบๆ คิดในใจ ให้มันวุ่นวายไปเถอะ ไหนๆก็เป็นคนแปลกหน้ากันอยู่แล้ว ตอนแรกเขาคิดแค่ให้เด็กนอนพักที่บ้านคืนนี้ คงแค่ให้เขาหลับสบาย จากความเหนื่อยล้าจากการเร่ร่อน เหนื่อยล้าจากการหิวมาทั้งวัน รุ่งเช้าของวันถัดมา บอยตื่นขึ้นมา พร้อมกับอาการปวดหัวจากการดื่มเหล้าจนเกือบทั้งคืน แต่เมื่อหันไปมองที่เตียง ข้างๆ ตัวเขาก็เห็นเด็กชายคนนั้นนอนอยู่ ห่มผ้าขาดๆที่เขาหยิบมาให้เมื่อคืน เด็กชายที่ยังนอนหลับปุ๋ย เหมือนกับว่าไม่เคยรู้จักความเหน็ดเหนื่อย หรือความหวาดกลัวเลย บอยมองหน้าเด็กชายแล้วรู้สึกเหมือนหัวใจมันหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขาลุกออกจากเตียงไปหยิบขวดน้ำมาดื่ม แล้วหันไปมองเด็กชายอีกครั้ง จังหวะที่เขาก้มลงไปปลุก เด็กชายก็ตื่นขึ้นมาเอง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเด็กชายทันทีที่เห็นบอย อรุณสวัสดิ์ครับพ่อ เด็กชายพูดออกมาเสียงแหบๆ เหมือนยังไม่ชินกับการตื่นขึ้นมาในที่ที่มันอบอุ่นแบบนี้ บอยสะดุ้งเล็กน้อย ไม่นึกว่าเด็กชายจะพูดอะไรแปลกๆ แต่คำว่าพ่อ มันทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปแป๊บหนึ่ง มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบมันหยุดหมุนรอบตัวเขาไปชั่วขณะ พ่อ ไอเด็กนี่ มึงเรียกกูว่าพ่อ บอยถาม เด็กชายยิ้มให้ ใช่ครับ มันเหมือนตอนที่หนูนั่งข้างๆพ่อ แล้วรู้สึกไม่หนาวแล้ว บอยถอนหายใจ แล้วนั่งลงข้างๆเตียง เอ็งมีชื่อไหม หรือจะเรียก ไอเด็กข้างถังไปตลอดชีวิต เด็กชายเงียบไปนิดหน่อย เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ก็ไม่มีชื่อ บอยยิ้มขำๆ งั้นเอ็งชื่ออุ่นละกัน จะได้มีชื่อสักที เอ็งจะได้ไม่ต้องเป็นไอ้เด็กข้างถังไปตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เด็กชายที่ไม่เคยมีชื่อ ก็มีชื่อว่าอุ่น และมันกลายเป็นชื่อที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แทนที่จะเป็นชื่อที่บอกถึงความยากลำบาก หรือความท้อแท้ของชีวิตเขา บอยเองก็รู้สึกเหมือนกับเขา ได้รับอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่จากเด็กคนนี้ ไม่ใช่แค่การให้ชื่อ แต่คือการให้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในชีวิต ทุกวันหลังจากนั้น อุ่นก็เริ่มเรียนรู้ที่จะทำตัวให้เหมือนเด็กปกติ เด็กที่ไม่ต้องไปนอนข้างถังขยะ เด็กที่ไม่ต้องอดข้าวจนหิวโซ อุ่นช่วยบอยทำความสะอาดบ้าน เก็บขวดเหล้าที่บอยทิ้งไว้ และทุกครั้งที่บอยนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนๆ อุ่นจะเอาผ้าห่มมาคลุมให้บอยเสมอ แม้ว่าบอยจะไม่ได้ขอ แต่มันก็ทำให้บอยรู้สึกว่าเด็กคนนี้จริงจังกับการอยู่ร่วมกันกับเขามากแค่ไหน เพื่อนๆบอยก็เริ่มแซวเขา ไอ้บอย มึงกลายเป็นพ่อเด็กเร่ร่อนเหรอวะ ฮ่าฮ่า ไม่รู้เว้ย แต่มันอยู่ด้วยแล้วก็ช่วยงานบ้านดีนะเว้ย บอยตอบกลับไปขำๆ แต่บอยก็รู้ดีว่าเขากำลังรับผิดชอบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเด็กมาอยู่ด้วยจนทำให้ชีวิตเขาต้องเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ แต่สิ่งที่เขารู้ก็คือ เขาต้องดูแลอุ่นให้ดีที่สุด และเขาก็เริ่มที่จะรับบทบาทของการเป็นพ่อ แม้ว่าจะไม่มีใครมอบตำแหน่งนี้ให้เขาก็ตาม มันเหมือนกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นพ่อแท้ๆ แต่เขาก็พร้อมที่จะเป็นพ่อที่ทำทุกอย่างให้เด็กคนนี้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ตอนเช้า บอยทำกับข้าวให้เหมือนทุกวัน อุ่นนั่งกินข้าวตรงข้างๆ เขาพูดคุยเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ แทนการนั่งหลบมุมในความเงียบเหมือนเมื่อก่อน บอยไม่เคยคิดเลยว่า เขาจะมีคนมาอยู่ด้วย และเป็นคนที่เรียกเขาว่าพ่อ ทั้งที่ในความเป็นจริง เขาไม่เคยมีลูกมาก่อน เมื่อวันเวลาผ่านไป บอยเริ่มเข้าใจว่า การที่เด็กคนหนึ่งเรียกเขาว่าพ่อ มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการยอมรับว่าเขาคือคนที่จะดูแล ให้ความอบอุ่น และเป็นที่พึ่งพิง ให้กับเด็กคนนี้อย่างแท้จริง และในที่สุด บอยก็รู้สึกว่า การมีชีวิตอยู่ไม่ใช่แค่การมีเหล้าเป็นเพื่อน แต่มันคือการมีใครสักคนที่ต้องดูแล และต้องการความรักจากเขา เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน ตั้งแต่วันที่บอยรับอุ่นมาอยู่ด้วย ชีวิตทั้งคู่ก็เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น บอยเริ่มตื่นเช้า ขึ้นมาทำกับข้าวให้ลูกชาย อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ข้าวไข่เจียวที่บอยทำไม่ค่อยจะสวย แต่มันอร่อยในรูปแบบที่บอยก็รู้สึกภูมิใจเล็กๆ ตอนที่อุ่นก้มหน้ากิน ข้าวเต็มจาน ท่าทางไม่ค่อยอยากหยุดกินด้วยซ้ำ พ่อ ขอบคุณครับ อุ่นพูดเสียงแหบๆ หลังจากที่กินหมดจาน บอยยิ้มให้อย่างภูมิใจ เออ ก็ดี ที่มึงชอบ เขาหัวเราะขำๆ ตอนนั้นแหละที่เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้เป็นแค่บอยนักเลงเก่าๆ ที่เคยทำแต่เรื่องไม่ดีอีกต่อไป เขากลายเป็นพ่อของใครบางคนแล้ว แต่ชีวิตที่เขารู้สึกคุ้นเคย มันก็เริ่มไม่เหมือนเดิม บอยเริ่มเห็นว่าอุ่นเริ่มมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันเขาจะเห็นอุ่นนั่งนับฝาขวดเบียร์ที่เขาเก็บไว้ บ่อยครั้งที่อุ่นพูดให้บอยฟังว่า อุ่นสามารถนับเลขได้ บอยแปลกใจที่เด็กคนนี้รู้จักตัวเลขตั้งแต่อยู่บนถนนแล้ว เขาก็ได้ยินอุ่นบ่นเหมือนคนแก่เวลาเห็นขวดเบียร์ พ่อ ขวดเบียร์สามขวดบวกกันได้เท่าไหร่ครับ บอยหันไปมองแล้วยักไหล่ อืม เท่ากับห้าขวดมั้ง บอยแกล้งตอบไปงั้นๆ ไม่ใช่ครับ อุ่นบอกกลับด้วยเสียงหนักแน่น สามกับสามได้หก บอยขำออกมา แต่ในใจรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาเลย สัญชาตญาณเด็กของอุ่นมันฉลาดมาก วันหนึ่ง บอยตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะพาอุ่นไปโรงเรียน หลังจากที่ได้เห็นพัฒนาการของอุ่นที่ดีขึ้น จากการอยู่กับเขา เขาก็เริ่มคิดว่าเด็กคนนี้ควรจะได้โอกาสในชีวิต แม้ว่าจะไม่มีเอกสารอะไรที่ยืนยันว่าเขาคือพ่อของอุ่น แต่บอยก็ไม่สนใจ เขาอยากให้ลูกเขามีชีวิตที่ดีกว่านี้ เช้าวันนั้น บอยพาอุ่นไปโรงเรียนที่ใกล้ที่สุด ใบหน้าของอุ่นตอนที่เห็นโรงเรียน เหมือนกับเด็กที่ไม่เคยเห็นโลกใหม่ มันทำให้บอยรู้สึกใจหายเหมือนกัน บอยพาอุ่นไปคุยกับครูในห้องประชุมที่มีแค่เขากับอุ่น และครูที่นั่งอยู่ตรงข้าม ผมอยากให้เด็กคนนี้เรียนครับ บอยพูดเสียงมั่นใจ แม้จะรู้ว่าไม่มีหลักฐานหรือใบแจ้งเกิดอะไรเลย ครูมองหน้าเขาอย่างสงสัย แล้วคุณเป็นอะไรกับน้องครับ บอยชะงักไปเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดเสียงหนักแน่น พ่อครับ คำพูดนั้นเหมือนกับลูกธนูที่ยิงไปตรงกลางใจของเขา คำว่าพ่อเป็นคำที่เขาไม่เคยพูดให้ใครฟังมาก่อน และมันออกจากปากเขาได้อย่างราบรื่น แม้ว่าเขาจะไม่ใช่การแต่งตั้งจากใคร หรือมีเอกสารรับรองอะไรทั้งนั้น ครูทำหน้าฉงน แต่แล้วก็ยิ้มออกมา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะช่วยดูแลเรื่องการเรียนให้ เด็กคนนี้ควรจะได้มีโอกาส ครูรับปาก บอยยิ้มขำๆ เพราะรู้ดีว่าในใจของเขาเองก็ไม่มีอะไรจะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้อง แต่มันก็เป็นความจริงที่เขารู้สึกว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ในวันแรกที่อุ่นได้ไปโรงเรียน เขาได้ใส่ชุดนักเรียนใหม่เอี่ยมที่บอยซื้อมาทั้งหมดด้วยตัวเอง อุ่นยิ้มกว้างจนเห็นฟันครบทุกซี่ เหมือนกับว่าเขาได้รับของขวัญที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต พ่อ หนูใส่ชุดนี้แล้วหล่อไหมครับ อุ่นถามด้วยท่าทางเขินๆ บอยยิ้มแล้วบอกว่า หล่อสิ แต่ไม่ต้องไปยิ้มให้สาวๆมากนะ เดี๋ยวมันจะเข้ามาจีบเอา อุ่นหัวเราะเสียงดัง เขาดูมีความสุขจริงๆ เหมือนกับว่าโลกทั้งใบมันเปิดกว้างให้กับเขาแล้ว และบอยก็ยืนมองลูกชายคนแรกของเขา ด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ เมื่ออุ่นเข้าห้องเรียน เขามองหาที่นั่ง เขานั่งอยู่ตรงกลางห้องเรียน เด็กๆบางคนแอบมองเขาด้วยสายตางงๆ เพราะเขาดูโตเกินวัย แต่ครูบอกว่าอุ่นไม่ต้องกังวล เพื่อนๆจะเข้าใจเอง หลังเลิกเรียน บอยมารอรับอุ่นที่หน้าประตูโรงเรียน อุ่นวิ่งมาหาเขา และบอกว่าเขาสนุกมากเลยที่ได้มาเรียน ผมมีความสุขมากครับ พ่อครับ หนูทำการบ้านเสร็จแล้ว อุ่นพูดเสียงใส บอยหัวเราะและยิ้มให้ เก่งจริงๆเลยไอ้อุ่น เอ็งจะได้เป็นเด็กเรียนเก่งนะ อุ่นยิ้มกว้าง ผมจะเก่งเพื่อพ่อครับ คำพูดนั้นทำให้บอยแทบจะกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แต่เขาก็หัวเราะกลบเกลื่อน เออ ไปกันเถอะ กินข้าวกันดีกว่า ทั้งสองเดินเคียงข้างกัน รู้สึกว่าโลกทั้งโลกมันอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง เวลาผ่านไปอีกหนึ่งปี ไอ้อุ่นเติบโตขึ้นมาก เขาเริ่มรู้จักการอ่านการเขียน และเป็นเด็กที่เข้าใจโลกมากขึ้น บอยเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวของอุ่น วันแล้ววันเล่า อุ่นไม่ใช่แค่เด็กข้างถังขยะ ที่เคยหลงทางในโลกที่มืดมน เขากลายเป็นเด็กที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน ในทุกๆวัน บอยเห็นอุ่นวิ่งไปโรงเรียนอย่างสดใส และกลับบ้านมาพร้อมกับเรื่องราวใหม่ๆ จากเพื่อนๆที่โรงเรียนที่เขาเริ่มเข้ากันได้ดี ทุกเช้า บอยทำข้าวกล่องให้ลูกชาย เขากับอุ่นจะนั่งกินข้าวด้วยกันเหมือนทุกวัน แต่อุ่นจะเริ่มพูดเรื่องราวที่ได้เรียนรู้จากโรงเรียน พ่อครับ วันนี้ครูสอนคณิตศาสตร์เกี่ยวกับการหาร อุ่นพูดเสียงใส ขณะที่ตักข้าวเข้าปาก บอยมองลูกชายแล้วหัวเราะ มึงจะหารอะไร หารเลขครับ พ่ออยากรู้ไหมครับ อุ่นถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ อยากรู้สิ ถ้าแบ่งข้าวไข่เจียวให้พ่อและมึง มันจะเหลือเท่าไหร่ บอยพูดแหย่ อุ่นหัวเราะและยิ้ม ถ้าแบ่งให้ทั้งสองคนก็แบ่งครึ่งหนึ่งครับ บอยยิ้มอย่างภูมิใจ เก่งแล้วเว้ย ไอ้อุ่น เก่งแบบนี้คงไม่ใช่แค่เด็กข้างถังแล้ว อุ่นมองหน้าแล้วหัวเราะเสียงดัง พ่อครับ หนูอยากเรียนให้เก่งที่สุดเลย บอยเอื้อมมือไปลูบหัวอุ่น เออ เอ็งจะต้องทำได้แน่ๆ มึงต้องตั้งใจนะ อุ่นมักจะเป็นคนพูดเรื่องอนาคตบ่อยๆ เขาบอกว่าถ้าผมเรียนเก่ง ผมเรียนจบก็จะมีงานทำ อยากให้พ่อเลิกกินเหล้า อยากจะซื้อบ้านให้พ่อ ไม่ให้พ่อต้องนั่งดื่มเหล้าต่อไปจนหมดแรง บอยมักจะหัวเราะ ฮึฮึ แบบขำๆ ทุกครั้งที่อุ่นพูดแบบนั้น แม้ในใจเขาจะรู้สึกเหมือนมีอะไรทิ่มแทงใจเขา บางวันอุ่นจะถามถึงเรื่องบ้านและอนาคตของเขาในแบบที่บอยไม่เคยคาดคิดมาก่อน พ่อครับ ถ้าหนูเรียนจบแล้ว หนูจะทำอะไรครับ อุ่นถามหลังจากที่เขาทำการบ้านเสร็จ บอยหยุดคิดไปสักพักก่อนจะยิ้ม กูก็คงจะต้องเลิกเหล้าแล้วมั้ง อุ่นพยักหน้าหงึกๆ เขาดูภูมิใจในตัวเอง เหมือนจะทำให้พ่อเลิกเหล้าได้สำเร็จ แต่บอยรู้ดีว่าเรื่องนี้มันไม่ง่าย บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ลูกชายเห็นด้านมืดของเขา แม้เขาจะเคยเป็นนักเลงเก่า แต่เขาไม่อยากให้ลูกต้องเติบโตไปในสิ่งที่เขาเคยเป็น แต่บางวันทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิม จนถึงวันที่เพื่อนๆของบอยเริ่มถามถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา เฮ้ย ไอ้บอย มึงเป็นอะไรเนี่ย เพื่อนๆแซวพร้อมเสียงหัวเราะ ไอ้บอย กลายเป็นพ่อเด็กเร่ร่อนเหรอ เพื่อนคนหนึ่งพูด บอยหัวเราะ แล้วตอบอย่างไม่ค่อยมั่นใจ ไม่รู้เว้ย แต่อยู่กับไอ้อุ่นแล้วกูรู้สึกดีว่ะ วันหนึ่ง อุ่นวิ่งมาหาบอยที่นั่งอยู่บนโซฟาในห้อง พ่อครับ วันนี้หนูได้เกรดดีแล้วครับ อุ่นตะโกนด้วยความดีใจ บอยลุกขึ้นแล้วเดินไปตบหัวอุ่นเบาๆ เก่งมากไอ้อุ่น พ่อภูมิใจในตัวมึง อุ่นยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวทั้งหมด พ่อครับ ถ้าหนูเรียนเก่งได้แบบนี้ หนูจะซื้อบ้านให้พ่อ ให้พ่อเลิกเหล้าด้วยนะครับ พ่อจะได้อยู่กับหนูไปนานๆ คำพูดนั้นทำให้บอยรู้สึกอึ้งไปพักใหญ่ แต่เขาก็หัวเราะออกมา เออ มึงจะเลี้ยงพ่อแล้วเหรอ อุ่นยิ้มใหญ่ ได้สิครับ บอยรู้สึกว่าเขามีความหวังในชีวิตมากขึ้น ทุกคำพูดของอุ่นทำให้เขารู้ว่าเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องในชีวิต แม้ในบางครั้งเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่สมควรเป็นพ่อ หรือไม่รู้วิธีที่จะเป็นพ่อที่ดีให้กับลูก แต่คำพูดเหล่านั้นทำให้เขารู้ว่าเขากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เพื่อนๆในกลุ่มเริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลงของบอย แต่บอยรู้ดีว่าเขากำลังเดินทางไปสู่อนาคตที่ไม่เหมือนเดิม เขาจะไม่หันหลังกลับไปสู่ชีวิตที่เคยเป็นอีกแล้ว เขามีลูกชายที่รักและดูแลเขาเหมือนพ่อคนหนึ่งจริงๆ และนี่คือความสำเร็จที่แท้จริงของเขา วันนั้นเป็นวันที่โรงเรียนจัดงานวันเด็ก ไอ้อุ่นต้องขึ้นเวทีอ่านเรียงความหัวข้อ พ่อของฉัน บอยนั่งอยู่ข้างหลังห้อง คอยมองลูกชายตัวน้อยที่ยืนอยู่กลางเวที ในมือของไอ้อุ่นมีเรียงความที่เขียนเอง ด้วยมือเล็กๆ ที่มีรอยปากกาเปื้อนบ้าง มีรอยดินสอปนอยู่บ้าง แต่มันเต็มไปด้วยความหมาย ไอ้อุ่นยืนอยู่กลางเวที ปากเริ่มสั่นนิดหน่อย แต่ก็ตัดสินใจพูดออกไป พ่อของผมชื่อบอยครับ เสียงของเขาดังไปทั่วห้อง ทุกคนเงียบ แล้วหันมามอง ไอ้อุ่นเริ่มคลายความกังวล เลื่อนสายตามองไปที่บอยที่นั่งอยู่หลังห้อง บอยมองกลับไปที่เขา เขาพยายามยิ้มให้ แต่ก็รู้สึกเหมือนหัวใจจะตีกันแรงมาก เขาไม่ใช่พ่อแท้ๆของผม แต่เขาทำกับข้าวเช้าให้ผมทุกวัน ผมไม่เคยรู้จักว่าครอบครัวมันเป็นยังไง แต่ตอนนี้ผมมีพ่อแล้ว ผมไม่ต้องไปนอนข้างถังขยะอีกแล้ว ตอนนี้ผมมีบ้าน มีโรงเรียน และมีพ่อ พ่อของผมชื่อบอยครับ เมื่อไอ้อุ่นพูดจบ เขาก็ยิ้มให้กับทุกคนในห้อง ทุกคนในห้องต่างปรบมือให้ ไอ้อุ่นเดินลงจากเวทีมาหาบอยที่นั่งอยู่หลังห้อง บอยเกือบจะหลุดน้ำตาออกมา เขารีบปาดน้ำตาแล้วหันไปมองเพื่อนๆที่นั่งอยู่ ไอ้บอย มึงร้องเหรอ เพื่อนๆพูดกันขำๆ แต่บอยก็ไม่สนใจ เขาแค่ยิ้มแล้วตอบกลับไป ฝุ่นมันเข้าตา เขาอยากจะหัวเราะ แต่ก็รู้สึกว่าหัวใจมันหนักไปหมด เมื่อเสร็จงาน ไอ้อุ่นวิ่งมาหาบอยที่ยืนอยู่ใกล้ๆด้านข้าง เขาวิ่งมาหาด้วยรอยยิ้มกว้าง พ่อ พ่อภูมิใจไหม ไอ้อุ่นถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง บอยมองหน้าไอ้อุ่น หัวใจมันเริ่มสงบลงแล้ว เขาไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้ เขาแค่ดูแลไอ้อุ่นให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ แต่ไอ้อุ่นกลับมองเขาเป็นพ่อ บอยก้มมองลูกชายแล้วพยักหน้า ภูมิใจสิลูก มากกว่าที่ลูกคิดอีก บอยยิ้มแล้วลูบหัวไอ้อุ่นเบาๆ แต่พ่อขอถามอะไรหน่อย บอยมองหน้าลูกอย่างจริงจัง อะไรครับ ไอ้อุ่นถามด้วยความสนใจ บอยยิ้มให้แล้วพูดต่อ พ่อทำข้าวเช้าให้ลูกทุกวัน แล้วลูกจะทำข้าวเช้าให้พ่อบ้างไหม บอยพูดด้วยรอยยิ้มหวานๆ แต่จริงจังในตัวเอง ไอ้อุ่นมองหน้าเขานิ่งๆ แล้วหลับตาพลิ้มเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะตอบกลับมาด้วยเสียงอ่อนหวาน ได้ครับพ่อ วันหลังผมจะทำให้กินเอง เขาบอกอย่างมั่นใจ บอยหัวเราะออกมาเบาๆ แล้วลูบหัวไอ้อุ่นอีกครั้ง ไม่ต้องรีบหรอกลูก พ่อก็ยังทำได้อยู่ บอยพูดแบบขำๆ แต่ในใจรู้ดีว่าเขากำลังพูดอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้ง หลังจากนั้นบอยและไอ้อุ่นเดินกลับบ้านด้วยกัน มือของทั้งสองคนจับกันแน่น บอยรู้ดีว่าไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิตนี้ เขามีไอ้อุ่นแล้ว และสิ่งที่ไอ้อุ่นให้กับเขา ก็คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าพ่อ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่พวกเขามีให้กัน ไม่ต้องมีใบรับรอง หรือการพิสูจน์จากใครทั้งนั้น ขอแค่มีความรักและความอบอุ่น ที่ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้ว